สวัสดีค่ะ มาพบกับครูปุ๋ยสอนไทยอีกเช่นเคยนะจ๊ะ บทเรียนที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะ ยังคงเป็นเรื่องของการสร้างคำค่ะ จะเป็นในส่วนของคำซ้อนและก็คำซ้ำนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมานะจ๊ะมาต่อกันนะคะ แม้ว่าจะห่างไปหลายวันเลยนะคะ บางคนอาจบอกว่าสอบเสร็จแล้วครูขาเราไม่ต้องพูดกันแล้วไม่ได้นะคะเนี่ยเราพูดไปแล้ว2คำก็คือคำมูลกับคำผสมมาแล้ว วันนี้เราจะมาเพิ่มอีก2คำให้จบในเรื่องของการสร้างคำนะคะคำแรกที่จะพูดถึงวันนี้นะจ๊ะก็คือคำซ้อนค่ะทุกคนดูคำซ้อนก่อนดูคอนเซ็ปต์มันก่อนนะคะคำว่าซ้อนนึกถึงเลยค่ะซ้อนก็คือการวางติดติดกันใช่ไหมวางทับกันใช่ไหมคะคำซ้อนลักษณะเดียวกันค่ะก็คือการนำคำมูลอย่าลืมนะคำมูลคือคำที่มีความหมายในตัวเองใช่ไหมคะนำคำมูลเนี่ยมาวางซ้อนกันนะคะโดยที่เราจะมีอยู่2แบบค่ะทุกคนแบบที่1เรียกว่าคำซ้อนเพื่อความหมายทุกคนดูนะเขาบอกว่าเพื่อความหมายความหมายของมันเนี่ยจะมีอยู่3แบบไม่เหมือนกันก็ใกล้เคียงไม่ใกล้เคียงก็ตรงกันข้ามใช่ไหมคะเหมือนกันนี่ก็คือจะเหมือนกัน 100% เลย ส่วนใกล้เคียงเนี่ยอาจจะเหมือนกันแค่ 80% แล้วก็ตรงกันข้ามกันก็คือไม่เหมือนกันเลยนะคะก็คือ 0% ไปเลยเห็นไหมดูอันแรกก่อนค่ะคำที่บอกว่าเหมือนกันเป็นยังไงทุกคนดูนะ คำมูล2คำใช่ไหมที่เอามาวางซ้อนกันคำมูลตัวแรกคำว่าเสื่อ คำมูลตัวที่2คำว่าศาสตร์เสื่อกับศาสตร์เนี่ยถามว่ามีความหมายเหมือนกันไหมคะอ่ะเหมือนกันแน่นอนค่ะก็คือคำที่หมายถึงสิ่งที่เราวางหรือปูเอาไว้ใช่ไหมสำหรับนั่งสำหรับนอนใช่ไหมคะเหมือนกันแบบนี้จึงจัดเป็นคำซ้อนเพื่อความหมายที่มีความหมายเหมือนกันใช่ไหมคะอีกคำหนึ่ง กักเอาไว้กับขังเอาไว้เหมือนกันไหมอ่ะเหมือนกันอีกตัวใหญ่จังเลยกับตัวโตจังเลยเหมือนกันไหมอ่ะเหมือนกันเห็นไหมคะแบบนี้เรียกว่าคำซ้อนเพื่อความหมายที่มีความหมายเหมือนกัน 100% ส่วนอันที่2ค่ะมีความหมายแค่ใกล้เคียงกันทุกคนมัน 80% เท่านั้นนะคะเหมือนคำว่าคัดเนี่ยคำมูลตัวแรกคัด กับคำมูลตัวที่2คำว่าเลือกคัดเนี่ยก็คือการคัดออกมาจากจำนวนเยอะๆใช่ไหมคะส่วนคำว่าเลือกเนี่ยอาจจะเลือกด้วย เหตุผลใดเหตุผลหนึ่งเช่นเลือกมาจากหน้าตาเลือกมาจากผิวพรรณแบบนี้นะคะสองคำนี้จึงได้แค่ใกล้เคียงกันเฉยๆใช่ไหม คำว่าเหนื่อยกับคำว่าหน่ายทุกคนดูนะ เหนื่อยเนี่ยเรามักจะใช้ในรูปแบบของแบบว่าความเหน็ดเหนื่อยทางกายทำงานมาเยอะเหนื่อยจังเลยใช่ไหมคะ ส่วนคำว่าหน่ายเนี่ยเราจะใช้ในลักษณะของความเหนื่อยทางใจนะคะ ทุกคนแบบเหนื่อยใจการเพลียนะคะ พูดแล้วยังไม่รู้เรื่องรู้สึกเบื่อหน่ายประมาณนั้นนั่นเองนะคะ นี่คือคำซ้อนเพื่อความหมายที่มีความหมายใกล้เคียงกันเท่านั้น ส่วนสุดท้ายค่ะอย่างที่บอกไปว่าประเภทสุดท้ายเนี่ยง่ายมากนะคะ ก็คือมันเป็นขั้วบวกกับขั้วลบเลยนะคะทุกคน มันไม่มีความเหมือนกันเลยนะคะ มันคือ 0% ของความเหมือนกัน มันคือสิ่งที่ตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิง ถ้าเมื่อไหร่ที่พูดถึงความผิดใช่ไหมคะ ก็จะมาคู่กับความชอบ คำว่าชอบนี่ไม่ได้หมายถึงการพึงพอใจนะคะ ชอบนี่หมายถึงสิ่งที่ได้มาโดยชอบธรรมหรือความถูกต้อง เห็นไหม สิ่งที่ผิดก็อยู่กับสิ่งที่ถูกใช่ไหมคะ ความชั่วอยู่กับความดี ชั่วกับดี หนักคู่กับเบาใช่ไหมคะ หนักกับเบา บวกกับลบ ถ้าคูณก็ต้องคู่กับหาร ถ้าสูงกับต่ำใช่ไหมคะ ถ้าขาวกับดำ ราคาถูกกับแพง นี่นะคะ คือลักษณะ 3 อย่างของคำซ้อนเพื่อความหมายอย่าลืมนะคะ ให้ดูที่คำที่มาซ้อนกันเนี่ยว่ามันมีความหมายเหมือน หรือใกล้เคียงหรือตรงกันข้ามกันแค่นั้นเองค่ะ จัดเป็นคำซ้อนเพื่อความหมายหมดเลยเนาะ ต่อมาค่ะ ซ้อนสุดท้ายเรียกว่า ซ้อนเพื่อเสียง เขาบอกอยู่แล้วว่ามันเพื่อเสียงค่ะทุกคน คำว่าเพื่อเสียงก็คือมีเสียงที่คล้องจองกันนะจ๊ะ คำว่าคล้องจองในกันในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าอาจจะมีพยัญชนะต้นตัวเดียวกัน หรืออาจจะมีสระตัวเดียวกัน มีตัวสะกดตัวเดียวกัน อะไรก็ได้นะคะ ให้มันมีเสียงที่ไพเราะไพเราะขึ้นมาเนี่ย เช่นคำว่าท้อแท้เห็นมีอะไรคะ มีท้อทหารเหมือนกันเห็นไหมคะ พยัญชนะต้นเหมือนกัน ตูมตามเนี่ยมีทั้งพยัญชนะต้นแล้วก็ตัวสะกดเหมือนกัน จุกจิกเห็นไหมคะกจกจเหมือนกัน จุ๋มจิมเนี่ยจมจมเหมือนกันใช่ไหมคะ เกะกะเนี่ยกอไก่เหมือนกัน ราบคาบสระอาบอใบไม้สะกดเหมือนกัน ออดอ้อน รวบรวมเห็นไหมหรือแม้กระทั่งคำที่มีมากกว่า2พยางค์ก็ได้นะคะ กระดุกกระดิกกระดูกกระดูกกระเดี่ยวขโมยขโจรอย่างนี้ได้หมดเลย ถ้าเมื่อไหร่เป็นการเน้นเสียงเราจะจัดเป็นคำซ้อนเพื่อเสียงนะคะทุกคน อีกครั้งหนึ่งคำซ้อนมี2แบบ 1 เพื่อความหมาย 2 ซ้อนเพื่อเสียง ส่วนที่ต้องมีรายละเอียดเยอะนิดนึงก็คือความหมายนะคะ มีเหมือนกันใกล้เคียงกันและตรงกันข้าม อย่าลืมนะจ๊ะ อีกคำหนึ่งนะคะทุกคนที่จะพูดก็คือคำซ้ำอันนี้แบบว่าเบสิกมากๆนะใช่ไหมทุกคนอาจจะคิดว่าง่ายนะคะ จริงๆมันอาจจะมีอะไรเยอะกว่าที่ทุกคนคิดไว้ก็ได้ โดยทั่วไปเนี่ยเราอาจจะจำว่าคำซ้ำเนี่ยง่ายๆนะคะ คือคำที่ใช้ไม้ยมกค่ะครูขาใช่ไหมคะใช้ไม้ยมกใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนอกจากไม้ยมกแล้วยังมีการซ้ำคำด้วยวิธีอื่นๆได้อีกนะคะ ทุกคนดูกันก่อนเนาะว่าเขาบอกว่าคำซ้ำเนี่ยแบบที่1ก็คือคำซ้ำที่ใช้ไม้ยมกกำกับ อันนี้เราคุ้นเคยกันมากๆเลยนะคะ อะไรคิดไม่ออกก็เอาไม้ยมกมาใส่ๆนะคะ ซ้ำๆๆกันนะคะ ก็ถูกนะคะ คำที่ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาพูดว่า เป็นเอกพจน์ทุกคนเอกพจน์ก็คือความเป็นหนึ่งใช่ไหมคะเอกพจน์เมื่อไหร่ที่เราเอาไม้ยมกมาใส่เห็นไหมคะจากเอกพจน์เนี่ยมันก็จะกลายเป็นพหูพจน์ทันทีเลยจากเด็กที่เป็นเด็กคนเดียวใช่ไหมใส่ไม้ยมกกลายเป็นเด็กๆก็ซึ่งมันมีจำนวนมากขึ้นแปลว่าเด็กๆเนี่ยมันมีหลายคนถูกต้องไหมคะจากเพื่อนเนี่ยคนเดียวใส่ไม้ยมกไปเป็นเพื่อนๆก็หมายถึงเด็กหลายคนหรือเพื่อนหลายคนถูกต้องไหมคะเอกพจน์ทำให้เป็นพหูพจน์เพิ่มจำนวนให้มากขึ้นนอกจากการเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นนะคะทุกคนยังมีอีกหลายอย่างที่ไม้ยมกเนี่ยสามารถทำหน้าที่ได้เช่นการเน้นให้หนักขึ้นหรือเบาลงก็ได้นะคะ ถ้าเกิดบอกว่าอย่าไปกินของที่มันมันๆนะมันไม่ดีต่อสุขภาพคำว่ามันๆเนี่ยมันทำให้เราเน้นใช่ไหมคะเน้นให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าโอ้โหมันเป็นมันเพรื่อมเลยนะคะทุกคนมันแบบว่าข้าวขาหมูต้องลอยมาแล้วใช่ไหมมันทำให้ความหนักแน่นหรือความแบบว่าน่ากลัวเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันถ้าเราบอกว่าพรุ่งนี้ให้ใส่เสื้อออกสีขาวๆนะหรือให้ใส่ออกโทนดำๆนะคำว่าขาวๆหรือดำๆที่เอาไม้ยมกมาใส่นะคะมันทำให้มีความหมายที่เบาลงใช่ไหมคะทุกคนเพราะว่าคำว่าให้ใส่ออกดำๆหรือขาวๆเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงต้องเป็นสีดำสีเดียวมันอาจจะเป็นสีที่เข้มๆเช่นสีเทาสีน้ำตาลเข้มก็ได้นะคะหรือสีขาวอาจจะใส่สีครีมก็ได้แบบนี้ลักษณะที่ทำให้มันเบาลงนี่คือกลไกนะคะของไม้ยมกที่มีอิทธิพลต่อคำมากๆเลยหรือถ้าเราไปเจอคำบางคำที่เป็นการซ้ำโดยที่เล่นเสียงวรรณยุกต์ค่ะทุกคนอย่าลืมนะว่าวรรณยุกต์ไทยมันมีเสียงสูงเสียงต่ำเสียงสูงเสียงต่ำใช่ไหมคะมันก็สามารถเป็นวิธีหนึ่งในการซ้ำคำได้เช่นกัน เช่นเราบอกว่าโอ้โหผู้หญิงคนนี้สวยสวยใช่ไหมคะสวยสวยเนี่ยก็จะเป็นการซ้ำคำโดยการเล่นเสียงวรรณยุกต์ใช่ไหม อาหารจานนี้อร่อยอร่อยเนาะใช่ไหมคะเจอของน้ำตาลนี่จะบอกโอ้โหหวานหวานมากเลยเจอผู้ชายคนนี้นิสัยดีบอกโอ้เขาดีดีเนาะเขาเหมาะกับเรานะคะนี่ลักษณะของการซ้ำโดยใช้ไม้ยมกนะคะทุกคนได้เหมือนกันได้เหมือนกันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นในรูปของไม้ยมกอย่างเดียวเท่านั้นนะคะใช้คำเสียงสูงเสียงต่ำได้โดยที่เสียงแรกเนี่ยมันจะสูงหน่อยแล้วก็เสียงหลังเนี่ยมันก็จะต่ำลงมานะคะสูงแล้วก็ลงมาต่ำลักษณะแบบนี้มีข้อห้ามนิดนึงค่ะว่า เราจะใช้ไม้ยมกได้ก็จริงอยู่นะคะแต่คำบางคำเนี่ยห้ามใช้เด็ดขาดโดยเฉพาะคำว่าต่างๆนานาทุกคนสังเกตนะว่าคำว่าต่างๆเนี่ยใช้ไม้ยมกได้ไม่ผิดนะคะแต่ส่วนคำว่านานาเนี่ยเราจะต้องเขียนนานาแบบเต็มๆแบบนี้นะคะ เราห้ามเขียนนาแล้วก็ใช้ไม้ยมกเด็ดอย่างนี้เด็ดขาดอย่างนี้ไม่มีใช้นะคะไอ้นาข้าวแบบนี้ไม่มีใช้สาเหตุที่ทำให้ต้องเขียนนานาซ้ำครูขาเพราะว่านานาตัวนี้นะคะมันไม่ได้เป็นคำภาษาไทยนะคะเป็นคำภาษาที่ยืมมาจากภาษาบาลีนะคะทุกคนซึ่งมันมีความหมายว่าต่างๆถ้าเราไปใช้นานาแบบอย่างเงี้ยมันไม่มีความหมายนะคะเราใช้ไม่ได้เราจึงต้องเขียนให้ถูกต้องแบบนี้ เราจะได้มั่นใจได้เลยค่ะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ใครมาทักท้วงเราว่าทำไมไม่ใช้ไม้ยมกล่ะบอกเขาใช้ไม่ได้ค่ะเธอขาเขาต้องเขียนเต็มๆแบบนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งคำที่เป็นชื่อที่มาจากภาษาจีนเจอบ่อยนะคะเรามีคนจีนเยอะใช่ไหมคะแล้วก็มักจะ ใช้ชื่อที่ซ้ำกันทุกคนเช่นคำว่าอันอันใช่ไหมคะเมื่อไหร่ที่เป็นอันอันที่เป็นชื่อเฉพาะที่เป็นชื่อของคนนะคะทุกคนห้ามใช้ไมยมกห้ามเขียนว่าอ๋อชื่อน้องอันอันแบบนี้ไม่ได้นะคะมันเป็นชื่อคนเนาะเราต้องเขียนซ้ำกัน2ครั้งแบบนี้เลยชื่อเชาเชาชื่อผิงผิง เราเคยมี อะไรนะคะหมีแพนด้าใช่ไหมคะชื่อน้องช่วงช่วงเห็นไหมคะก็จะเขียนช่วงช่วงซ้ำกันแบบนี้เลยโอเคนะถ้าเป็นชื่อภาษาจีนก็ห้ามใช้ไมยมกเช่นเดียวกัน มีคำบางคำที่แม้ว่าใช้ไมยมกอีกค่ะแต่มันไม่ได้จัดเป็นคำซ้ำเช่นเราบอกว่าเห็นอยู่ยกยกลัดลัดนะคะนั่งยองยองเถียงชอชอดเปล่าเปล่าพูดเปล่าเปล่าแบบเนี้ยไอ้คำพวกนี้นะคะจะอยู่ในลักษณะของคำวิเศษมากกว่าทุกคนคำวิเศษมีไว้ขยายบอกปริมาณนะคะบอกคุณภาพคำเหล่านี้นะไม่ได้จัดเป็นคำซ้ำนะจ๊ะ อย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกต้องกันด้วยนะ